รุ่นนี้เป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่ลูกไม้สีหวานมากบอกเลยตัวนี้นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ พี่ด้านหน้าลูกไม้อย่างดีแบบนี้เลยค่ะ พี่เนื้อสวยมากๆนะ ลูกไม้เนื้อเกรดขายส่งเนื้อผ้าไม่คันเนื้อผ้าไม่สากมีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะคะ พี่กระดุมมุกนะ สีเดียวกับตัวชุดเลย สีเดียวกับตัวลูกไม้เลย แกะได้จริงทุกเม็ดนะคะ พี่งานสวยมากๆ งานเป็นคอปกนะคะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายงานของสาวอวบพี่ไม่ต้องกลัวเลย ลูกไม้เนื้อไม่คัน ลูกไม้เนื้อไม่สากผ้าดีมากๆค่ะ ส่วนด้านหลังนะลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในนะ ผ้าไม่ยืดนะคะ พี่งานสวยมากๆตัวนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 48 ความยาวเสื้อ 27 นิ้วนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปถึงใส่สวยนะ อกหน้าผ้า 48 ความยาว 27 ค่ะพี่รุ่นนี้พิเศษจริงๆ ให้พี่แค่ 219 นะพี่งานสีสวยเลยสีหวานเลยค่ะ พี่เอาไปแค่ 219 เท่านั้นนะคะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แขอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่นะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวแม่ค้าเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามรหัสนะ พิมพ์รหัสและตามด้วยสีนะคะ พี่ให้ด้วยนะ ตัวนี้นะคะ พี่เดี๋ยวจะไล่สีให้ดูนะ พี่สีนี้นะคะ พี่จะขอเรียกสี ตัวนี้ลูกค้าจะขอเรียกสีโอรสแล้วกันนะคะ พี่มันจะมีสองสีนะ ตัวนี้ขอเรียกสีโอรสนะคะ พี่และสีข้างบนนะคะ พี่ตัวนี้ถ้าพี่รับนะ จะขอเรียกสีชมพูนะคะ พี่ตัวนี้นะ ขอเรียกสีชมพูนะ ให้พี่แค่ 219 ค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้เสื้อลินินผสมฝ้ายผ้าลูกไม้อย่างดีเลยค่ะ หน้าผ้า 48 ความยาว 27 นะคะ พี่ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นนะคะ พี่สีนี้ถ้าพี่รับสีนี้พิมพ์สีชมพูนะคะ สีนี้เป็นสีชมพูนะ และสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีโอรสถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์โอรสนะคะ ลูกค้าดูดีๆนะ ข้างบนที่ถือนี้จะเป็นชมพู ข้างล่างตัวนี้จะเป็นโอรสแบบนี้นะคะ พี่มีสองสีนะ ลูกค้าเอาไปแค่ 219 เท่านั้นค่ะ สีโอรสนะคะ พี่และสีชมพูนะคะ พี่ให้แค่ 219 จ้าตัวนี้เป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่ลูกไม้สีหวานมากบอกเลยตัวนี้นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ พี่ด้านหน้าลูกไม้อย่างดีแบบนี้เลยค่ะ พี่เนื้อสวยมากๆนะ ลูกไม้เนื้อเกรดขายส่งเนื้อผ้าไม่คันเนื้อผ้าไม่สากมีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะคะ พี่กระดุมมุกนะ สีเดียวกับตัวชุดเลย สีเดียวกับตัวลูกไม้เลย แกะได้จริงทุกเม็ดนะคะ พี่งานสวยมากๆ งานเป็นคอปกนะคะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายงานของสาวอวบพี่ไม่ต้องกลัวเลย ลูกไม้เนื้อไม่คัน ลูกไม้เนื้อไม่สากผ้าดีมากๆค่ะ ส่วนด้านหลังนะลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในนะ ผ้าไม่ยืดนะคะ พี่งานสวยมากๆตัวนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 48 ความยาวเสื้อ 27 นิ้วนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปถึงใส่สวยนะ อกหน้าผ้า 48 ความยาว 27 ค่ะพี่รุ่นนี้พิเศษจริงๆ ให้พี่แค่ 219 นะพี่งานสีสวยเลยสีหวานเลยค่ะ พี่เอาไปแค่ 219 เท่านั้นนะคะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แขกอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่นะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวแม่ค้าเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามรหัสนะ พิมพ์รหัสและตามด้วยสีนะคะ พี่ให้ด้วยนะ ตัวนี้นะคะ พี่เดี๋ยวจะไล่สีให้ดูนะ พี่สีนี้นะคะ พี่จะขอเรียกสี ตัวนี้ลูกค้าจะขอเรียกสีโอรสแล้วกันนะคะ พี่มันจะมีสองสีนะ ตัวนี้ขอเรียกสีโอรสนะคะ พี่และสีข้างบนนะคะ พี่ตัวนี้ถ้าพี่รับนะ จะขอเรียกสีชมพูนะคะ พี่ตัวนี้นะ ขอเรียกสีชมพูนะ ให้พี่แค่219ค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้เสื้อลินินผสมฝ้ายผ้าลูกไม้อย่างดีเลยค่ะ หน้าผ้า 48 ความยาว 27 นะคะ พี่ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นนะคะ พี่สีนี้ถ้าพี่รับสีนี้พิมพ์สีชมพูนะคะ สีนี้เป็นสีชมพูนะ และสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีโอรสถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์โอรสนะคะ ลูกค้าดูดีๆนะ ข้างบนที่ถือนี้จะเป็นชมพูข้างล่างตัวนี้จะเป็นโอรสแบบนี้นะคะ พี่มีสองสีนะ ลูกค้าเอาไปแค่219เท่านั้นค่ะ สีโอรสนะคะ พี่และสีชมพูนะคะ พี่ให้แค่219จ้า